สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มประกาศรับซื้อการ์ดดราก้อนบอลแถมจากขนมร้านสะดวกซื้อให้เลย 100,000 เพจ Facebook ให้ไปเกิดแลนด์ดินแดนของสะสมโมเดลฟิกเกอร์งานแท้ 100%ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงการ์ดดราก้อนบอลที่แถมจากขนมโอเดนยาโดยระบุเนื้อหาดังนี้ ตอนนี้ได้ SSR มา 2 ใบ ใบละ 100,000 และ 130,000 และตอนนี้หากต้องการขายสามารถติดต่อทาง Inbox ได้ครับ และรับการ์ดดราก้อนบอลระดับ UR ด้วยครับ เป็นการ์ดที่ปั๊มทองที่ชอบ และตัวอักษรสีทองรวมถึงค่าพลังเป็นสีทอง ใครมีส่งภาพเข้ามาใน Inbox เพื่อประเมินราคาได้ครับ ราคาจะอยู่ที่ 500-5,000 บาทสำหรับระดับ UR ส่วนราคาการ์ดดราก้อนบอล SSR ราคาจะลดลงตามจำนวนการ์ดที่ทางผมได้รับ และจำนวนการ์ดที่ออกมาสู่ตลาด เพราะหากมีที่อื่นให้ราคาสูงกว่า ก็ขายให้ที่อื่นได้เลยนะ จะได้เป็นการแบ่งปันของสะสมในความทรงจำซึ่งเป็นความฝันในวัยเด็กให้กับเพื่อนๆหลายคน ซึ่งตอนนี้คือนักสะสมที่ต้องการจริงๆ ซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่จะสร้างเพจนี้ขึ้นมาเมื่อ 8-9 ปีที่แล้วกับคำแรกของเพจให้ขอบคุณครับการ์ดดราก้อนบอลเทพปุรับซื้อการ์ดดราก้อนบอล SSR ใบละ 100,000 บาท ใครสนใจขายสามารถทักมาได้เลยครับ ใน inbox พร้อมโอนทันทีรับ 1 ใบไว้สะสม เริ่มมีวางขายใน 7-Eleven แล้วนะครับ กับขนมโอเดงย่าฉลองครบ 30 ปี ที่แถมการ์ดดราก้อนบอลให้พวกเราตามหา โดยในรอบนี้มีทั้งการ์ด R SR UR รวมถึง SSR ที่มีเพียงไม่กี่ใบในประเทศไทย เอาละได้เวลาออกตามหากันแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ